ギアセカンド。
ทุกคนด้วยนะผมวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Iron Man นะผมซึ่งผมก็ใช้ตัว <laughs> skin เป็นเอสนะผมซึ่งออกคลิปทีไรผมก็จะใช้แต่ skin นี้นะผมเพราะว่าผมชอบเอสที่สุดแล้วนะผม mod ที่เราจะลงมันเป็นยังไงกันตามผมไปเลยนะครับ give นะผมคำสั่งนี้มันจะเป็น give นะครับผมมันไม่ใช่แบบว่าคำตามในชื่อเรานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับชื่อ แล้วก็พิมพ์ แบบนี้นะครับผมตามผมเลยนะครับ ก็จำตั้งแต่อันแรกนะผม ADVE นะผม A D A D V E แล้วก็ไอ มันจะมีโล่กัปตันอเมริกาด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับผม นี่ครับ ก็พิมพ์ตามผมเลยแล้วกันนะผม นี่นะครับชุดไอรอนแมนนะครับผมมันจะเป็นแบบว่าชุดที่สมจริงที่สุดที่ผมเคยเจอมาแล้วนะผม สำหรับผมเล่นมาครับมานะ ผมก็เล่นมานานแล้วแหละแต่ยังไม่ cast ลงช่องสักทีนะครับผม ผมก็เลย อยากจะมาทำบ้างเนี่ยผมนี่ครับผมมันก็จะเป็นเอ้ยอะไรวะเนี่ย ประมาณนี้ครับผมก็จะได้ ไออะไรวะเนี่ยไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ อะไรวะ ปฏิกรณ์อาร์คนะผมนี่ครับก็ใส่ไปเลยนะผมคลิกตรงหน้าจอกดค้างไว้นะผมก็มันก็จะใส่ให้เลยนะผม แล้วถ้าเรากดย่อนะผมจะเป็นการใส่ชุดเนี่ยผมเอ้ยเดี๋ยวต้องให้เราวิ่งก่อนนะผมแล้วก็ พอวิ่งนะผมแล้วก็กดย่อ เฮ้ยไม่ใช่ดิ ต้องให้มันมีคำสั่งก่อนนะครับผม กดวิ่งแล้วก็กระโดดไปนะครับผม ให้มันขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ยนี่มาเฮ้ยนี่มาละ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 มาแล้วนะครับผม กดแล้วก็นี่โอ้โห Mark เป็น Mark อะไรวะเป็น Mark 85ใช่ปะ ที่ผมจำไม่ผิดเด็ดผมก็เดาๆไปนะผมก็ดูในภาค End Game นะผมมันจะซ่อนไว้ตรง ปฏิกรณ์อาร์คนะผมชุดไอรอนแมนนะผม ไอเทคโนโลยีนาโนอะไรประมาณนี้นะผมมันก็จะประมาณนี้นะครับ มา อันนี้ off แล้วก็มันจะมีแบบว่าฟังก์ชันทำงาน แบบโจมตีด้วยนะผมมันจะมีแบบอุปกรณ์เสริมด้วยนะผม มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมขอ นี่มาแล้วนะผมถ้ามันขึ้นแบบ AST อะไรประมาณนี้นะผมก็ ถือว่าเป็นการเปิดระบบอาวุธแล้วนะผมแล้วก็กดนั่งนะผม แบบนี้ก็จะเป็นการ แบบปล่อย skill อะไร แต่มันยังใช้ไม่ได้นะผม เพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับผมทำ mod ยังไม่เสร็จนะผมเขาก็ทำให้ทดลองดูนะผม แล้วก็กดย่ออีกครั้ง จะเป็นแบบนี้นะผม โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ย เท่เกิน ดูดิ แล้วก็กดย่ออีกครั้ง โอ้โห จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราขอไปดูข้างหลังดีกว่า แป๊บหนึ่งนะผมขอเปลี่ยนไปมุมมองบุคคลที่3แป๊บนะครับ โอ้โห จะเป็นแบบว่า ตอนที่ไอ้ทอนะผม ไอ้ทอ มันส่งสายฟ้าไป ข้างหลังไอ้ไอรอนแมนนะผม มันทุบ มันส่งสายฟ้านี่แหละ ไปตรงที่สีฟ้านะผม แล้วมันจะทำให้ ชุดไอรอนแมนนะผม ชาร์จเต็ม 100% อะไรประมาณ กดย่ออีกครั้ง จะเป็นการเก็บชุดนะครับผม แล้วก็กดย่ออีก ก็จะเป็นการ ไอ้นี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นการ ปิดระบบ นะผม แล้วก็วิธีถอดชุดถอดยังไง มันจะมีถอดชุดกับถอดหัวนะผม อันนี้ก็จะเป็นการถอดหัว เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ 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 นี่ไง โอ้โห จะเป็นนาโนไฮเทค เฮ้ย ไม่ใช่ ผมก็จำชื่อ อุปกรณ์นี้ไม่ได้นะผม ก็จะติดอ่างนิดนึงนะครับ ผมก็จำ ชื่ออุปกรณ์นี้ไม่ได้นะผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดที่สุดแล้วเนี่ยครับผม ก็จะเก็บโอ้โห นี่ไง เป็น sniper ใช่ปะ ผมก็ดู มาเวลยังไม่จบทุกภาคนะผม ดูตั้งแต่ภาค Endgame นั่นแหละนะผม ผมเลยยังไม่ค่อย รู้เรื่องทางนี้เนี่ยผม โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อย่างเท่ว่ะ ทำไมมันเท่อย่างนี้วะ แต่ผมก็เคยดูไอไอรอนแมนแบบวันหนึ่งนี่3ภาคจบทันทีเลยนะผม อันนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะผม ฟังก์ชันที่2 ทุกคนจะสังเกตนะผมว่าด้านข้างฝั่งขวานะผมมันจะมีไอ้แบบนี้นะผมกำลังเสริมใช่ปะเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าไอ้อะไรนี่แหละอะไรสักอย่างนี่เลยผมก็จำไม่ได้นะผม มา จะเอ้ยอะไรเนี่ย อันนี้ก็ โอ้ มีอาวุธเพิ่มอีกอะดูดิ อย่างเท่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ นี่จำได้ละ ไอ ที่มันไอสู้กับไอ ธานอสนะผม1-1กับธานอสนะครับ แล้วก็ไอธานอสนี่มันหักตรงนี้ของไอรอนแมนนะผมแล้วก็ทิ่มตัวเองซะงั้นนะผมอาวุธของตัวเองแม่งเสือกทิ่มตัวเอง ไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับโอ้โหอันนี้ผมเคยเจอนะผมมันใช้ตอน ไม่ Endgame ก็ Infinity War นะ ไม่ Endgame ก็ Infinity War นะผมตอนมันใช้อันนี้นะใกล้ๆจบนี่แหละนะผม อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ยมิลิเดียสอะไรเนี่ย ผมก็จำชื่อไม่ได้นะผมเพราะว่าอุปกรณ์ของไอรอนแมนนี่มันเยอะมากนะผมมีของเจ๋งๆเพียบเลยนะผม โอ้โหอันนี้ก็จะเป็น อะไรวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอันนี้ แต่มันรู้สึกว่าโคตรเท่นะผม อันนี้ก็จะให้เป็นแบบว่าตีเร็วกับฟันดาบอะไรขึ้นมานะผม มันเป็น buff นะผม ผมจำได้ละ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห เพิ่มการวิ่งเร็วด้วยปะเพิ่ม speed ด้วย อันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า มันลอยแบบเร็วๆได้ปะเป็น เทโบอะไรประมาณนี้ปะ อันนี้อะไรวะ โอ้ อันนี้โล่ อันนี้เป็นโล่ โอ้โห ตอนภาคไอ Infinity War ผมเห็นเลยตอนที่มันสู้กับไอ The Hulk นะผม เฮ้ย ไม่ใช่ The Hulk ดิ ไอ อะไรวะ ไอ โอ้ลืมชื่อแล้ว อะไรวะ ไอตัวโกงอะน่ะ ไอมีมณีทั้งเจ็ดอะน่ะ ผมก็พูดชื่อไปเมื่อกี้เลยนะ แต่แม่งลืมว่ะ เออ ธานอส โอ้อะโอ้ มันใช้โล่นี้นะผม ใช้โล่ที่อันเล็กๆอะแล้วก็กันไอ้ที่ไอ้ธานอสมันยิงมานะผม ผมจำได้เลย อันนี้ก็ไม่เคยเจอนะผมว่ามันใช้ตอนไหนนะครับ แต่มันน่าจะเคยใช้อยู่หรอมั้ง อันนี้ option หมด นี่ไง มันถอดหมวก โอ้โห อย่างเท่ เฮ้ย อยากไอรอนแมนของจริง ดูดิ โอ้โห เป็น mod ไอรอนแมนที่แบบว่าผม เห็นแล้วแม่งโคตรสมจริงที่สุดละ นี่ครับผม โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมมันเท่ขนาดนี้วะ ดูดิ โอ้โหโห ถอดหมวกเปลี่ยนหมวก ผมขอ อ๋อ ผมจะมีอะไรบอกอย่างหนึ่งนะผมนี่ไงถอดชุดได้ละ ว่า ใครจะไม่เล่นโหมด Survival นะผมว่ามัน craft ได้นะผม อันนี้นะ เดี๋ยวไปดูวิธีการ craft กันเลยไป ไปดูกันเลยก็สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือโต๊ะ craft แล้วก็ iron gold แล้วผม แล้วก็อันนี้แล้วก็ ไอ iron นะผม iron ที่แบบเป็นบล็อกนะผม แล้วก็นี่คือเลยนะผมกล่อง craft โต๊ะ craft นะผม วิธีการ craft ก็จะประมาณนี้นะครับ อ้าว ทิ้งทำไมล่ะ ประมาณนี้นะครับผม วิธีการ craft เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ย นี่ไงนะครับผม วิธีการ craft จะประมาณนี้นะครับผมก็เอาไปเล่นในโหมดชีวิตรอดได้นะครับผม ซึ่งจะประมาณนี้นะผมนาโนไอเทค <laughs> นาโนไอเทคก็บ้าอะไรเงี้ย นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปกันด้วยนะครับผม เฮ้ย ไปสิ
ギアセカンド。